I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่ เรามันรองบอลเทรนต์นะเคล็ดลับป้องกันแชมป์ลีก เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับฟูลแบ็กจอมแอสซิสต์ของลิเวอร์พูลออกโรงแนะนำเพื่อนร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลต้องพยายามมองว่าตัวเองเป็นทีมรองบอลนะครับหรือเป็นรองสโมสรอื่นๆหากพวกเขาอยากที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ แชมป์ลีกทีมล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลมีคิวทำศึกแชมป์ชนแชมป์พบกับยุงทองลีดยูไนเต็ดเจ้าของแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพที่สนามแอนฟิลด์ในเกมนัดเปิดซีซั่นในวันเสาร์ที่ 12 กันยายนนี้โดยภารกิจสำคัญก็คือพยายามที่จะคว้าแชมป์ลีกให้ได้ติดต่อกัน หลังจากที่เพิ่งประสบความสำเร็จในการปลดแอก 30 ปีด้วยการคว้าแชมป์โดยมีคะแนนทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่2ถึง18 คะแนน นับตั้งแต่ที่เปลี่ยนชื่อจากดิวิชั่นหนึ่งเดิมมาเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเพียงแค่ 3 ทีมเท่านั้นที่ทำได้นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีเท่านั้นโดยอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมพยายามประเมินคู่แข่งว่าเหนือกว่าพวกเขา พยายามประเมินคู่แข่งว่าเหนือกว่าเพื่อที่จะได้ไม่ประมาทนะครับผมคิดว่าเรื่องการปรับตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือแรงกระตุ้นของบรรดาทีมคู่แข่งเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องลงแข่งพวกเขามีสภาวะจิตใจที่ฮึกเหิมเป็นพิเศษอีก 10% ประมาณว่านี่เป็นทีมที่คว้าแชมป์พวกเขาเป็นแชมเปี้ยนเราต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับแฟนบอลเพราะมันเป็นสภาพจิตใจที่เราเคยมีตอนที่เราสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อ2ซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งพวกเขาเป็นทีมชนะดังนั้นเรามีแรงกระตุ้นที่สุดแสนพิเศษในเกมเหล่านี้และเรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเช่นเดียวกันดังนั้นนี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสภาพจิตใจของเราเรารู้มาโดยตลอดในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาว่าเรามีคุณภาพที่จะคว้าทุกชัยชนะได้ทุกเกมเราชนะด้วยแนวทางที่แตกต่างดังนั้นเราต้องรักษาสภาพจิตใจให้ยังคงเชื่อมั่นว่าเราเป็นทีมรองบอลและนั่นคือเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราแบ็คขวาเลือดผู้ดีกล่าวทิ้งท้าย เจอร์เก้นคล็อปเปิดใจเรื่องทำให้เฟอร์กี้ตื่นตอนตี 3:30 เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าตนทำให้ท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องตื่นมาตอนประมาณตี 3:30 จริงๆหลังจากที่ตอนแรกเฟอร์กูสันส่งข้อความเชิงแสดงความยินดีที่ทีมตนได้แชมป์พรีเมียร์อังกฤษประจำฤดูกาล 2019-2020 มาให้ตนตั้งแต่ในช่วงกลางคืนแต่ตนเพิ่งมาอ่านเจอข้อความนั้นและส่งข้อความตอบกลับไปในอีกหลายชั่วโมงต่อมา เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเจอร์เก้น คล็อปก็ได้รับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำปี 2020 ของสมาคมผู้จัดการทีมลีกประเทศอังกฤษ LMA จากการที่พวกเขาผ่านทีมได้แชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี โดยถ้วยรางวัลดังกล่าวมีชื่อว่าอเล็ก เฟอร์กูสัน Trophy ซึ่งเป็นการตั้งชื่อเพื่อให้เป็นเกียรติแก่ท่านเซอร์อเล็ก เฟอร์กูสันที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการฟุตบอลอังกฤษ ทั้งนี้เฟอร์กูสันอัดคลิปกล่าวแสดงความยินดีต่อเจอร์เก้น คล็อปที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ด้วย และในคลิปนั้นตำนานกุนซือชาวสกอตแลนด์ก็พูดแบบติดตลกเช่นเดียวกันนะครับว่า ตัวเองยกโทษให้เจอร์เก้น คล็อปที่มาแจ้งเรื่องที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกในตอนตี 3:30 โดยในตอนนั้นเหล่าสื่อของอังกฤษก็ตีพิมพ์ข่าวไปในทิศทางเดียวกันว่าเจอร์เก้น คล็อปได้ต่อสายตรงไปหาท่านเซอร์เฟอร์กี้ด้วยการใช้คำว่า phone หรือไม่ก็ blanks ที่แปลได้ว่าโทรศัพท์ไปหาได้ทั้งหมด ซึ่งล่าสุดเจอร์เก้น คล็อปก็บอกว่าตนส่งข้อความไปหาท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่ได้ถึงขั้นโทรศัพท์ไป แต่ก็ยอมรับว่าส่งข้อความไปช่วงประมาณตี 3:30 จริงๆกุนซือชาวเยอรมันให้สัมภาษณ์กับ BT Sport สื่อกีฬาชั้นนำของอังกฤษว่าปัญหาก็คือวันนั้นกว่าผมจะกลับถึงห้องของตัวเองมันก็ดึกมากพอแล้ว แต่ผมก็ยังนอนไม่หลับ ดังนั้นผมเลยไล่เปิดดูบรรดาข้อความที่ผมได้รับ และหนึ่งในนั้นก็มีข้อความจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอยู่ด้วย ผมคิดว่าผมจะตอบกลับไปแบบสุภาพสุดๆแล้วนะครับ ตอนนั้นมันเป็นเวลาประมาณตี 3:30 จนจะถึงตี 4แต่ผมก็ไม่นึกว่าเขาจะเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ขาเตียงของเขา ที่จริงผมก็ไม่อยากปลุกเขาในเวลานั้นหรอก แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ขอโทษด้วยกันนะครับอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับเราก็ยังไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย เขายังเป็นอดีตผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมก็ไม่คิดว่าเขาอยากจะคุยกับผมเกี่ยวกับความสำเร็จของลิเวอร์พูลมากนัก เขาให้ความเคารพต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันคงไม่ใช่รายการโปรดทางโทรทัศน์ของเขาหรอก อดีตหอกชี้ลิเวอร์พูลทีมยักษ์ระดับแชมป์ไม่ต้องกลัวเสียฟานไดค์ให้บาร์ซ่า อดีตหัวหอกลิเวอร์พูลกับทีมใหญ่ระดับแชมป์ไม่ต้องกลัวเสียฟานไดค์ให้กับบาร์ซ่า นีวิลเลอร์นะครับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลระบุว่าทัพหงส์แดงไม่จำเป็นต้องกังวลที่จะต้องเสียเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังตัวแกร่งให้กับทีม โดยเฉพาะเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่มักจ้องสอยแข้งคนสำคัญจากถิ่นแอนฟิลด์ ที่ผ่านมานะครับบาร์เซโลนาเคยดึงแข้งตัวเก่งของลิเวอร์พูลทั้งหลุยส์ ซัวเรสและฟิลิปเป้ คูตินโญ่ซึ่งจากการที่พวกเขาเพิ่งโดนโรนัลด์ คูมันเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ทำให้ตกเป็นข่าวกับฟานไดค์เนื่องจากคูมันเคยร่วมงานกับฟานไดค์ในช่วงที่ทำงานเป็นเฮดโค้ชทีมชาติฮอลแลนด์ก่อนที่จะมารับงานในทีมแคมป์นูจึงมีโอกาสที่จะทำให้คูมันอยากได้ฟานไดค์มาร่วมทีมแต่อดีตกองหน้าของหงส์แดงก็เชื่อว่าแฟนบอลไม่จำเป็นจะต้องไปกลัวที่จะเสียแข้งคนเก่งออกจากทีม ไม่ต้องไปกลัวบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดจะเข้ามาดึงแข้งระดับท็อปของทีมหรอกนะครับเพราะหงส์แดงเองก็มีดีกรีถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อ 2 ปีก่อนและยังเป็นแชมป์สโมสรโลกอีกต่างหากนิวมิลเลอร์กล่าวอดีตหัวหอกหงส์แดงยังกล่าวอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมระดับท็อปที่เล่นฟุตบอลกันในระดับดีเยี่ยมดังนั้นนักเตะไม่จำเป็นจะต้องอยากจะย้ายทีมไปไหนทั้งสิ้นพวกเขาอยู่ในสโมสรที่มีสภาพแวดล้อมชั้นยอดซึ่งต้องยกเครดิตให้กับเจอร์เกน คล็อปป์ที่เข้ามาสร้างมาตรฐานและความแตกต่างให้กับทีม ผีหลบไปกาลเกอร์ย้ำแมนเชสเตอร์ซิตี้คือผู้ท้าชิงทีมเดียวของลิเวอร์พูล เจมี่ กาลเกอร์นะครับตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมเดียวเท่านั้นที่มีดีพอลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลถึงแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแกร่งขึ้นแต่ก็ยังไม่ถึงระดับนั้น แน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแข็งแกร่งขึ้นและจะทำแต้มไล่จี้ลิเวอร์พูลได้ใกล้กว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วพอสมควรเลยนะครับแต่สุดท้ายก็มีเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวเท่านั้นที่มีดีพอสู้กับแชมป์เก่าจนถึงปลายซีซั่นกาลเกอร์เก่ากับ Sky Sports การได้บรูโน่ เฟอร์นันเดสเข้ามาถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ดีวิเศษเลยแหละครับสำหรับพวกเขาเพราะเด็กคนนี้เปลี่ยนครึ่งหลังของฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ให้กลายเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของยูไนเต็ดได้ทันตาเห็น ผมเชื่อนะว่าสาวกปีศาจแดงทุกคนอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าบรูโน่ได้อยู่กับทีมตั้งแต่ต้นฤดูกาลแบบนี้แล้วผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงแต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละพวกเขาจะโกยแต้มเข้าใกล้หัวตารางมากขึ้น แต่มีเพียงแค่แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเท่านั้น2ทีมที่จะมีดีพอลุ้นแชมป์นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 12 กันยายนนะครับซึ่งวันนี้นะฮะแฟนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์นะครับลิเวอร์พูลพบกับลีดยูไนเต็ดก็จะมีไฮไลท์ให้ชมกันเช่นเคยนะครับหลังจบเกมแล้วก็มาเจอกันนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart.